สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีเมนูสุดฮิตจากทางปักษ์ใต้มาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูสะตอผัดกะปิกุ้งสดหมูสับค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยสะตอ หมูสับ กุ้งสด กะปิ น้ำตาล น้ำปลา ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม พริก แล้วก็กระเทียมค่ะ พอเราเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งสะตอก่อนค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนเลยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาปั่นพริกกับกระเทียมกันค่ะ นี่ค่ะ เราจะไม่ปั่นละเอียดมากนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะนำพริกกับกระเทียมที่เราได้ปั่นไว้ มาผัดให้หอมเลยค่ะ และพอเราผัดพริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะปิลงไปค่ะ ผัดกะปิให้หอมเลยนะคะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะใส่หมูสับลงไปผัดค่ะ และพอหมูสับของเราสุกแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่กุ้งสดลงไปค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปผัดเลยค่ะ พอเราใส่กุ้งสดลงไปผัดแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ และพอเราใส่น้ำลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ในขั้นตอนการปรุงรสนะคะ เราจะใส่น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ น้ำตาล ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่สะตอลงไปนะคะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้นะคะ สามารถปรับเพิ่มรสเครื่องปรุงได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับสะตอผัดกะปิกุ้งสดหมูสับจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูประจำใจใครหลายๆ คนเลยใช่ไหมคะ ทำทานเองรับรองว่าสะอาดปลอดภัยที่สำคัญไม่แพงด้วยค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ